สวัสดีครับ Dcar on YouTube ครับ โดย Dcar Magazine นะครับ และวันนี้ทีมงาน Dcar Magazine ยกทีมมาอยู่ที่นี่ครับ สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ เพื่อร่วมกิจกรรมทดสอบรถกับบริษัท Volvo Car ประเทศไทยนะครับ ที่ขนเอารถยนต์ Volvo ทุกรุ่นทุกโมเดลมาให้ทดสอบกันในลานทดสอบที่นี่นะครับ โดยทีมงาน Dcar นะครับ จะเลือกทดสอบน้องนุชสุดท้องเป็นรถใหม่ล่าสุดของ Volvo Car ประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ พี เอช อี วี และ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ บี อี วี นะครับ โดยรถทั้งสองคันนี้นะครับ จะเป็น บี อี วี นั้นจะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน พี เอช อี วี นั้นจะเป็น Plug-in Hybrid นะครับ Dcar เลือก สอง ตัวนี้นะครับ มาขับเพื่ออยากรู้ว่ารถแบบนี้นะครับ ถ้าใช้ในสนามทดสอบกิจกรรมทดสอบจริง ๆ แล้วเนี่ย ประสิทธิภาพของรถจะเป็นอย่างไร น่าขับแค่ไหนนะครับ และอย่าลืมติดตามนะครับในช่วงหลังนะครับ ผมจะ ขอข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ จากคนที่รู้เรื่องดีที่สุดนะครับ นั่นคือ Product Master นะครับ Product Master คนนี้ได้มาจาก โชว์รูมที่ บริการดีที่สุด และเป็น Product Master ที่เก่งที่สุดของ Volvo ครับ เดี๋ยวติดตามครับ แต่หลังจากนี้เดี๋ยวไปทดสอบขับกับผมก่อนครับ เชิญครับ ครับและกิจกรรมการทดสอบสำหรับวันนี้นะครับที่เรามาทดสอบ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับทั้งตัว พี เอช อี วี แล้วก็ บี อี วี นะครับล่าสุดคือคัน บี อี วี ก็เสร็จลงแล้วนะครับตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับการควบคุมรถนะครับการขับขี่สนุกมากนะครับกำลังรถทั้งสองตัวนะครับเพียงพอกับการใช้งานและเหลือเฟือนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว บี อี วี นะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้าล้วนนั้นการขับขี่แทบจะไม่แตกต่าง จากการใช้รถ น้ำมันโดยปกติทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับเพียงแค่ต้องปรับความรู้สึกเกี่ยวกับ character ของเบรกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันกับว่า สองตัวที่เราทดสอบผ่านไปแล้วนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างจาก Product Master ที่ผมบอกไว้แล้วว่าเก่งที่สุดของ Volvo ตามผมมาเลยครับ ครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็มาหยุดอยู่ที่หน้าเจ้า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ บี อี วี นะครับซึ่งเป็นรถที่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวล่าสุดของ Volvo Car Thailand นะครับและผมยืนอยู่กับ Product Master ที่เก่งที่สุดของ Volvo ครับคุณเจครับสวัสดีครับเจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Volvo Product Master ครับ
อ่าแนะนำตัวเองครับชื่อ
ครับเจครับผม
ปกติสังกัดอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อ อยู่อ่าวอลโว่รามอินทราครับ
โอเค Scandinavian Auto รามอินทรานะครับเอ่อพี่อยากให้เจลองเล่าเกี่ยวกับ รถ บี อี วี เอ็กซ์ ซี สี่สิบ คันนี้ให้กับคุณลูกค้าได้สัมผัส
ได้เลย
ไฮไลท์ที่สนใจที่น่าสนใจแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจของรถคันนี้ครับ
ได้ครับผมก็ถือเป็นรุ่นแรกนะครับของ Volvo Thailand นะครับอ่า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric ก็ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์ ถูกเอามาวิ่งจริงประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ระยะทางก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ อยู่ที่การขับขี่นะครับผม ก็ชาร์จได้ทั้งรูปแบบของกระแสตรงแล้วก็กระแสสลับไม่ว่าจะเป็นดี
อืม
ซี หรือ เอ ซี นะครับผม
อื
รองรับทั้งคู่เลยครับ
ม แล้วเอ่อเรื่องของความสะดวกสบายภายในหรือกิจ gadget ต่างๆเป็นไงบ้าง
ครับก็รถคันนี้ควบคุมด้วยระบบ Android Automotive นะครับ
อืม
ก็สั่งการด้วย Google อะไรอย่างเงี้ยในส่วนของ Google Map เอ่ย Google Assistant เลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ รองรับการอัปเดตโปรแกรมโปรแกรมหลาย ๆ อย่างนะครับผม
เรียกได้ว่ามือถือที่เราไม่จำเป็นต้องเสียบสายแล้ว
ใช่ครับผม
ลงมาอยู่ในนี้หมดแล้วของ Google หมดเลยระบบปฏิบัติการ
ลงมาอยู่ในนี้หมดแล้ว ถูกต้องครับผมครับ ขอแค่มี Google ไอ
แล้ว
ดี ก็ใช้ได้ครับ
อ๋อแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยอย่างกี่กี่กิโลนะครับที่วิ่งได้
ครับ ก็ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบ ครับ
สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบ จากการใช้งานจริงของลูกค้าเคยเคยลูกค้าเคยทดสอบได้ไกลมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ส่วนใหญ่จะจะอยู่ที่ประมาณประมาณ สี่ร้อย นะครับผม
โอเคครับ
ครับ อยู่ที่สภาพอากาศแล้วก็สภาพถนนด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับเจขอบคุณครับที่มาให้ข้อมูลครับ
ครับ
ครับและนั่นก็คือ Product Master นะครับที่มาให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับรถ เอ่อ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ บี เอช อี เอ่อ บี อี วี คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถแบตเตอรี่ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ มอเตอร์ สอง ตัวนะครับ ตัวหน้า หนึ่ง ตัว ตัวหลัง หนึ่ง ตัวนะครับ รวมกันแล้วก็ สี่ร้อย กว่าแรงม้านะครับ เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ กับเจ้า Subcompact เอส ยู วี คันนี้นะครับ และนี่ก็คือบททดสอบอีกบทหนึ่งซึ่ง Dcar Magazine ใน Dcar on YouTube นำมาฝากคุณลูกค้านะครับ คุณผู้ชม กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเราจะไปติดตาม กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ กับค่ายรถต่างๆ มานำเสนอนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เผื่อเทปใหม่มาเราจะได้ชมเป็นคนแรกสำหรับเทปนี้นะครับ ก็ขอบคุณ Volvo Car Thailand นะครับ ที่เชิญเรามาร่วมกิจกรรมทดสอบ และเทปนี้ทีมงาน Dcar on YouTube และ Dcar Magazine ขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ